ถามพ่อแบ็กสตาร์เมียเป็น มัลติคัลเลอร์ลูกสีออกเป็นแบบไหนครับ
ตัวหนึ่งเป็นสีไหลเข้าคือพวกแบล็คสตาร์นะตัวหนึ่งเป็นสีเอ้ยไม่ใช่ ตัวหนึ่งเป็นสีไหลออกพวกแบล็คสตาร์นะตัวหนึ่งเป็นสีไหลเข้าก็คือพวกมัลติคัลเลอร์ พอคุณนำมาผสมกันปึ๊บ สิ่งที่คุณจะได้คุณจะได้โค้ย นะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเลือดมัลติคัลเลอร์ก็จะได้โค้ยนะที่เป็นมัลติคัลเลอร์โค้ยนีโม่อะไรพวกนี้เกิดขึ้นแต่ สีไม่ค่อยเต็ม แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยไอตัวมันจะมีตัวที่ไม่ลอกนะเขียวๆเกิดขึ้น ไอตัวเขียวๆเนี่ยเมื่อวันเวลาผ่าน อายุมากขึ้นมันจะลอกกลายเป็น body สีดำ มีดาวเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงิน แล้วก็มีเครื่องเป็นสีมัลติคัลเลอร์นะหรือว่าเรียกว่า black multi เนื้อ black star multicolor อะไรก็แล้วแต่คุณจะเรียก
อ่า
ใครเป็นคนเพาะและใครอยากจะเรียกก็ เอาตามถนัดตามสบาย